มาพบกับ MBK Connect รายการที่จะพาทุกคนท่องโลกธุรกิจของ MBK และบริษัทในเครือกันค่ะ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์ได้จัดเตรียมกิจกรรมสำหรับครอบครัว และคนที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก เริ่มกันที่โซน FAM Plays ค่ะ ที่ได้เตรียมกิจกรรมเวิร์กช็อปแสนสนุกเต็มไปด้วยความสุขของทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการระบายสีเฟรมผ้า ถุงผ้ารักโลก และพิเศษสำหรับสมาชิก MBK Plus หรือซื้อสินค้าภายในศูนย์ครบ 300 บาทขึ้นไป ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปกันฟรีได้นะคะ ภายใน MBK Plus ค่ะ ส่วนใครที่อยากพาน้องหมาน้องแมวมาเที่ยวเล่นนอกบ้าน พามาที่โซน Pet Place และพิเศษทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง 6 โมงเย็น พบกับครูฝึกสุนัขมากประสบการณ์ ที่จะมาให้คำแนะนำพร้อมกับการเทรนสุนัขขั้นพื้นฐาน เพียงแค่นำใบเสร็จ 300 บาท บวกอีกกับ1 point จาก MBK Plus และจะขอความร่วมมือให้ทุกท่านใส่แพมเพิร์สให้กับสัตว์เลี้ยงทุกครั้งด้วยนะคะ สุดสัปดาห์นี้ให้เดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์เป็นทางเลือกสำหรับวันพักผ่อนของทุกคนกันค่ะ MBK Connect หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ